บาดนี้อาญะเลยครับ ขาว
บาดนี้อาญะเลยครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ พ้อกันเช่นเคยครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับเนาะ มื้อนี้พามาเล่นน้ำครับผม หลังจากที่ว่าฝนตกนะครับ 2 มื้อที่แล้วครับผม ฝนตกก็เลย มื้อนี้เวลาประมาณบ่ายกว่าๆ นะครับ บ่าย 3 บ่าย 4 แล้วครับ ก็เลยฝนตก คิดพ้อโยนปุ่มครับผมพี่น้อง ก็เลยออกมาโยนปุ่มนะครับเนาะ หาปลาสักคราวก่อนจะมืดจะค่ำนะครับ เพื่อได้ปิ้งได้ต้มครับผม นี่ครับ หว่านไปแล้วครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครับ หว่านลงไปแล้วครับเมื่อกี้ นี่แหละ จุดนี้แหละ บรรยากาศหลังฟ้าหลังฝนครับผมพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับว่าสิมีลุ้นนำกันบ่ เพิ่งหว่านบาดแรกเลยครับ ไปครับผม โอ้ ไหม้ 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 ครับผม ผลงาน ขะแยงน้อยครับผม สิรอดตาแน่บ่รอดตาแน่ครับ ตัวผักขะแยงก็ดีครับ ขะแยงน้อยครับ โคมเถอะเด้อครับนี่ ยังเป็นคมคือหยังนี่ สามตัวครับผม ว่ามันสิมีปลาขาวปลาหยังบ่เห็นเลย บ่อยากอันนี้ปานใดนะ เอียง เอียงกลางครับผม สามตัว สามตัว แวบๆ อีกตัวหนึ่ง ปลามันสี่ ที่เหลือมีแต่ปลาตองครับ เนาะ ครับของ ครับ หมดครับผม โอ้ สี่ตัวครับผม ว่าเห็นแวบๆ คือว่าน่ะ นี่ครับ ตัวที่สี่ ขะแยงสี่ตัว บาดแรกนะครับนี่ อย่างน้อยสามสี่ตัวครับ บาดนี้อาญะเลยครับ ปลาขาว หลายตัวอยู่ครับผม <laughs> นะครับ โอ้โหนะ โอ้ โอ้ นี่ครับตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวบ่ใหญ่นะครับ ไซส์มินิ หลายตัวอยู่ครับผม หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ ดงเด้งดงเด้งเลย เอาครับ เก็บปลาก่อนครับผม น่าจะได้รอบนี้แหละครับ มันก็สิหว่านไปอีกจักสองสามเทื่อนะครับเนาะ ก็สิเข้าเช้าแล้วครับ หว่านมาแล้วสองสามรอบ สองสามบาทบ่ถืกครับผม ย้ายห้วยใหม่ทรงคือครับ ของเคลียร์ดีๆ ครับ บ่ของปลาจังซี่นี่เนาะ นะครับผม เก็บปลาก่อนครับ มือหนึ่งเก็บ มือหนึ่งอันนี้มันบ่ถนัดปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ ปลาก็โตบ่ใหญ่ครับ พอดี ปิ้งก็ได้ ปลาขาวน้อย ขาวนกเขาครับ ครับผม ผลงานยังบ่ทันค่ำนะครับเด้อ หว่านต่ออีกสักสามสี่เทื่อก็สิกลับแล้วครับผม ไปครับผม ต่อไปเลยครับ ครับผม ก้อนดินแลกปลาครับผมพี่น้อง หาเลือกหม่องเหมาะๆ ครับ เป็นตาหว่านแหถึงนะครับเนาะ นั่นเนาะกะโยนลงไปเลยครับ นี่แหละครับ
โยนลงไปเลยครับ
ครับผม ประมาณนี้เลย ขั้นตอนต่อไปก็คือหว่านแหตามครับผม อันนี้ หลังจากเว้นระยะห่างประมาณจัก 5 นาทีนะครับเนาะ แล้วก็หว่านแหกวมล้อมปุ่มที่โยนลงไปเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งการวางแหเลยนะครับเนาะ เรียบร้อยครับผม เจองูครับพี่น้อง <laughs> งูตะเตียครับผม สะดุ้งเลย ปลาขาวน้อยสองตัวครับ เอ้ย พลาดเลยครับบาดนี้ ขาวน้อยสองตัว สามตัว พลาดเลย พลาดเลย ค้ำไปถืกงูพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ สงสัยปลาลอดตาแหครับผม ตัวน้อยเนาะ ได้บ่ใครถืกปานใดครับ ขนาดแห 3 เซนนะครับนี่ น้อยกว่านี้ก็บ่กินแล้วครับ ตัวนี้ไคแน่อยู่ครับ เอาครับ บาทต่อไปครับผม เบาๆ ครับผมพี่น้อง ไปแฮงบ่ได้ครับ นิ่งไว้ นิ่งไว้ นี่แหละครับผม บานๆ เลยครับบัดนี้ โอ้ ออกบ่บานปานใด ออกบ่เต็มที่ครับผม สาหร่ายน้ำจืดครับผมพี่น้อง ปากวะ ครับผม สรุปผลงานครับผมนี่ หว่านแหไปประมาณสี่ห้าครั้งนะครับ ก็บางครั้งก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพิ่งได้กดถ่ายประมาณสองครั้งนะครับผม สองสามครั้งครับ ตัวนี้ไอ้ตะไคร่น้ำหลายครับผม สาหร่าย หรือว่าตะไคร่น้ำนะครับเนาะ ปลาบ่เข้าเผ่าปานใดครับ แต่ว่าบ่อนดีอยู่ ก็อย่าลืมครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บ่าวทองชาแนลนำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม สิพยายามลงคลิปสม่ำเสมอครับ ก็ขอจบไปส่ำนี้ครับผมพี่น้อง ตะเว็นก็ค่ำแล้วครับผม สวัสดีครับผม